petto fushigi พ petto petto fushigi กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม petto fushigi ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมารีวิวปืน L เก้า Thunder Rifle นั่นเองครับ เห็นคุณผู้ชมนะครับผมขอมาเยอะมากๆเลยครับผมให้รีวิวปืนนี้ครับ ข้อมูลปืน L เก้า Thunder Rifle นะครับผม ข้อมูล Assault Rifle L เก้า Laser Rifle ฉายา Thunder รุ่นจำนวนจำกัดผลิตโดยบริษัท ซี ไอ อัปเกรดจากพื้นฐาน แอล เจ็ด นาวิกโยธิน ใช้ในการทำศึกอาวุธเลเซอร์ ยิงต่อเนื่องระยะไกลหลังโดนเป้าหมายจะกระจาย โจมตีเป้าหมายทำ damage ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ประเภทระยะไกลนะครับผม ยิงเร็วกระจาย damage นะครับ คุณสมบัติใน พี วี อี นะครับผม ความเร็วในการยิง แปดสิบจุดศูนย์ ตัวคูณความเสียหาย ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ระยะยิง หนึ่งร้อยสิบ พกพา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดศูนย์ เจาะเกราะ หนึ่งร้อย damage เจาะเกราะ สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์กระสุน แปดสิบ นัด ความเร็ว reload เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ damage ต่อนัดเนี่ยเบานะครับ แต่ว่ายิงได้ต่อเนื่องนั่นเองครับผม แถมเจาะเกราะได้ครับผม และมี damage เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังโอเคอยู่นะครับ คุณสมบัติ พี วี พี ความเร็วในการยิง แปดสิบจุดศูนย์ ตัวคูณความเสียหาย ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ระยะยิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พกพา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดศูนย์ เจาะเกราะ หนึ่งร้อย damage เจาะเกราะ สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์กระสุน ห้าสิบ นัด ความเร็ว reload เจ็ดสิบหกจุดเก้า ระยะยิงถือว่าไกลครับผม แล้วก็วิ่งเร็วครับ มีเจาะเกราะ มี damage เจาะเกราะก็ยังโอเคนะครับผม แต่กระสุนเนี่ยลดลงมาจาก พี วี อี ประมาณ ยี่สิบ เลยครับผม ยี่สิบ นัดเนาะ ก็ความเร็ว reload นี่ถือว่าไวครับผม ความเร็วในการยิงนี่ไวมากๆเลยครับผม แปดสิบจุดศูนย์ ตัวคูณความเสียหายผมว่าต่อนัดน้อยๆแต่ถ้าเกิดยิงรวมๆแล้วแล้วยิงครบนะฮะทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบ นัดเนี่ยก็แรงนะครับ ความสามารถระดับหนึ่งดาว Split ยิงกระสุนออกไปโดนแล้วกระจายเป็นเลเซอร์หลายอัน เพิ่มความเสียหายแต่ละเลเซอร์ สามเปอร์เซ็นต์ความสามารถระดับ สอง ดาว Laser Specialization เพิ่มอัตรา critical ของอาวุธนี้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์คุณสมบัติพกพา สี่สิบ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของฮีโร่ สิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถระดับ สาม ดาว Mechanical Shield Break ผลแม่เหล็กของกระสุนเลเซอร์ เมื่อโดนจะมีโอกาสต่อโล่ของกองทัพจักรกลทำ damage พิเศษเพิ่ม สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์และนี่นะครับผมก็คือ skill ทั้งหมดนะครับผมที่เขาให้เรามานะครับผม สาม ดาวนี้นะครับ แค่ สาม ดาวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเราว่ามันยังทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ความสามารถระดับ สี่ ดาว Laser Increase Radiation พลังเลเซอร์เพิ่มขึ้น อัตราความเสียหายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์โดนศัตรูแล้วจะมีโอกาสลดความเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สอง วินาที ปลดล็อกกระสุนรูปแบบใหม่ ความสามารถระดับ ห้า ดาว P Specialization เจาะเกราะของอาวุธนี้เพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบ ความสามารถระดับ หก ดาว Laser Shield เมื่อโดนศัตรูจะโจมตีมีโอกาสจะสร้างโล่เลเซอร์ลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สาม วินาที ความสามารถระดับ เจ็ด ดาว Penetrate เพิ่มค่าเจาะเกราะของเลเซอร์ หนึ่งร้อย แต้ม ทำ damage เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปลดล็อกกระสุนรูปแบบใหม่ เราลองมาทดสอบนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ skill นะครับ กี่วินาทีถึงจะตายนะครับ ประมาณ สิบสี่ วินาทีนะครับผมแบบไม่ใช้ skill และแบบที่ใช้ skill ล่ะ แบบใช้ skill นะครับผม เจ็ด วินาทีครับ พอมี skill อะดรีนาลีนของแลนบีเนี่ยทำให้ crit damage ของมันแรงมากขึ้นนั่นเองครับ ถือว่าแรงมากจริงๆครับ อ่า เรามาลองดูนะครับผมแบบที่เราใช้กระโดดนะครับผม ถ้าคือเขากระโดดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยกี่นาทีถึงจะตายนะครับ ข้อเสียเลยนะครับผมของปืนนี้นะครับอัตราความแม่นยำเนี่ยต่ำมากๆเลยครับ เวลาเขากระโดดหลบนะครับผมมีไม่กี่นัดนะครับผมที่ฉลับไปโดนนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเวลาที่เรามาลงแรงนะครับผมแล้วเขากระโดดหนีไปเรื่อยๆเนี่ยและปืนเนี่ยกว่าจะยิงโดนนะครับผมกว่าเขาจะตายแล้ว damage มันน้อยมากๆเลยครับเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ครับ นี่ใช้เวลาไปจะหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมประมาณห้าสิบวินาทีเนี่ยยังไม่ตายเลยครับ โอ้โหนานมากๆอ่ะห้าสิบสี่วินาทีครับผมตายแล้วครับ ทีนี้มาลองดูแบบ rank ของจริงกันบ้างนะครับ ผมใช้เซตสายถึกนะครับผมเน้นถึกอย่างเดียวเลยครับ นี้ลง rank นะครับผมแล้วก็ใช้คู่กับปืน Abyss Grenade Launcher นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าบางทีเนี่ยเราจะชอบเจอคนที่ชอบหนีนะครับผมแล้วเขาไม่ยอมบุกเข้ามาเนี่ยการที่เราใช้ปืน Abyss Grenade Launcher เนี่ยมันสามารถทำให้เขาเนี่ยโดน damage จากระยะไกลจากระยะที่เราไม่สามารถยิงถึงจากปืนอื่นได้นะครับผมผมเลยชอบใช้ปืนนี้นะครับในการไล่ตามคนอื่นครับคือชอบหนีกันมากๆเลยครับผมใน rank ผมไม่รู้ว่าทำไมนะฮะคือหนีกันมากๆนะครับผมเลยต้องใช้ปืน Abyss Grenade Launcher ครับไม่งั้นตามเขาไม่ได้จริงๆครับคือในความรู้สึกนะครับผมของปืน L เก้า เนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะครับผมเทียบกับ Abyss Grenade Launcher เนี่ยแรงมากกว่าครับต่อนัดนะครับคือปืนเนี่ยมันต้องยิงไปเรื่อยๆครับผมเป็นปืนตอดเนี่ยแถมบางทีเจาะเกราะเขาไม่ค่อยเข้าด้วยครับผู้ชมก็ลองดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ปืน L เก้า สักเท่าไหร่นะครับผมชอบเน้น damage ของปืน Abyss Grenade Launcher มากกว่านะครับเพราะว่ามันแรงจริงๆครับเนี่ยเห็นไหมนัดเดียวตายเลยครับเพราะว่าเขาเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ยแล้วมันไม่สนเกราะด้วยครับแต่ว่าฝั่งโน้นพอมีเกราะอะฮะ L เก้า เนี่ยมันยิงเจาะเกราะไม่ค่อยเข้ามันต้องเกราะหายก่อนถึงจะยิงเข้าอะไรอย่างเงี้ย damage ของ Abyss Grenade Launcher เนี่ยมันแรงมากกว่าแถมเจาะเกราะเข้าอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกใช้ปืนนี้มานะครับแอบสู้เขาไม่ได้ในแน่ L เก้า อย่างเดียวเนี่ยผมว่าตายครับอ่าก็ให้เห็นกันเลยนะว่าการใช้งานเนี่ยจากผู้ใช้จริงแล้วมาลง rank นะผมว่าเกิดหวังชนะเนี่ยผมว่าไม่ตอบโจทย์นะครับผมในการเอา L เก้า มาครับ L เก้า นะครับผมถ้าจะดีนะครับผมต้องประมาณ ห้าถึงหก ดาวขึ้นไปนะครับ ต้องมีความสามารถมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีความสามารถแค่สามอย่าง damage มันอาจจะแรงนะครับผมในการที่เรายิงเนี่ย ทั้งเต็ม max ใส่ใส่มันเนี่ยแต่ว่าพอมันหนีเราไปเรื่อยๆเนี่ยการที่เราจะยิงโดนนะครับผมมันลดน้อยลงนะครับผมเหมือนเรายิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่แบบเขายืนนิ่งๆแต่พอเขาวิ่งหนีนะครับผมเราก็จะยิงเขาโดนเนี่ยประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับเพราะการยิงของมันนะครับผมมันเป็นเส้นตรงเลยครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าการปลดล็อกรูปแบบใหม่ของมันเนี่ยกระสุนรูปแบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันอาจจะยิงกว้างขึ้นก็ได้ครับผมใหญ่ขึ้นเลยทำให้ไอ้เส้นเล็กๆที่มันยิงออกไปเนี่ยเห็นไหมยิงโดนง่ายขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็อย่าเพิ่งเอามาเล่นนะครับผมถ้าเกิดว่ายังแค่สามดาวอยู่นะครับโอเคครับผมเราไป พี วี อี กันเลยแล้วกันนะครับผมไปลองยิงบอสให้ดูนะครับผมลงใต้น้ำให้ดูนะครับเพราะไม่งั้นมันจะยาวมากๆเลยครับคลิปนี้ครับผมโอเคเนาะ โอเคครับผมอันนี้ก็คือ Battleship นะครับผมหรือว่า Classic Team นั่นเองครับ คือโหมดเนี้ยนะครับผมมันมีตัวหุ่นยนต์นะครับผมหรือว่าตัวจักรกลเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเราก็จะลองเอาปืน L เก้า นะครับผมมายิงให้ดูนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์นะครับผมแพ้ปืน L เก้า นั่นเองครับผม skill ที่สามของ L เก้า หรือความสามารถที่สามของ L เก้า เนี่ยสามารถฆ่าหุ่นยนต์ได้ง่ายๆเลยตัดไปตรงฉากที่เจอกับหุ่นยนต์แล้วกันนะครับผมมาลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ damage เวลาที่ยิงเข้าหุ่นยนต์นะครับผมเยอะมากๆเลยครับผมเพราะว่ามันจะทำให้โล่ของหุ่นยนต์เนี่ยลดหายไปเร็วมากครับผมแต่พวกหุ่นยนต์พวกนี้มันจะมีโล่อยู่แล้ว L เก้า เนี่ยเป็นตัวทำลายโล่นะครับผมของหุ่นยนต์นะครับถ้ามันทำลายโล่นะครับของตัวละครฮีโร่แต่ละตัวนะครับผมอย่างเช่นหมีเนี่ยการทำลายโล่จะเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากๆเลยแต่ว่ามันไม่ได้ทำลายนะครับมันจะทำลายโล่แค่หุ่นยนต์เท่านั้นนะครับผมไอ้พวกหุ่นจักรกลพวกนี้เท่านั้นนะครับในเรื่องของการลง arena นะครับผมอย่างที่บอกนะครับถ้าเขาไม่สามารถกระโดดหนีเราได้นะครับผมเราก็ยิงเขาเข้าไปเต็มๆเลยครับผมคือ damage ต่อ max หนึ่งเนี่ยต่อ max เลยฮะเรียกว่าต่อ max เนี่ยแรงมากๆเลยครับตอนนัดเนี่ยมันแค่ยี่สิบห้า damage หรือว่าโจมตีทีนึงประมาณแค่สองร้อยห้าสิบห้า damage อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอยิงเข้าแบบว่าต่อ max นะ <laughs> คือหมดทั้งหมดของ max เลยครับยิงใส่มันเนี่ยก็สามารถฆ่าเขาได้นะครับผมคือ arena เนี่ยมันไม่สามารถกระโดดได้นั่นเองครับผมมันก็เลยโดนรับ damage ไปเต็มๆเลยแต่เอาจริงๆนะคือพลังผมเยอะกว่าครับผมยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วครับผมไม่ต้องคิดเลยมากเลยนะฮะ สรุปนะครับผมปืนนี้นะครับไม่เหมาะกับการลง พี วี พี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับผมก็ไม่เหมาะนะครับผมจะเหมาะแต่การลงใต้น้ำนะครับผมควบคู่กับตัวละครแลนบินเพราะว่าจะเก็บค่าความโกรธเนี่ยเยอะมากๆเลยครับผมทำให้ skill อะดรีนาลีนเนี่ยสามารถใช้ได้หลายรอบมากๆเลยครับแล้วการเคลียร์นะครับผม monster นะครับผมก็ง่ายมากๆเลยครับเพราะว่ามันยิงกระจายนะครับผมตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รับ damage น้อยนะครับผมแต่ก็สามารถฆ่าได้ง่ายนั่นเองครับให้ดูนิดนึงนะครับผมตอนลงใต้น้ำนะครับก็เคลียร์ได้ง่ายเหมือนกันนะพวก monster เนี่ยแต่ผมใช้ตัวลูเซียมานะครับผมก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ยังไงก็ต้องเอาตัวแลนบีนมานะครับผมจะได้ใช้ควบคู่กับ skill อะดรีนาลีนได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอาจจะทำคลิปนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเน้นแต่ให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ fan art นะครับผมน่ารักน่ารักจากน้องๆนะครับสามารถส่ง fan art นะครับผมมาได้ที่แฟนเพจเลยครับเผื่อชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผมแล้วลากันไปก่อนนะครับรักๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปทิ้งไว้เนี่ยแหละครับผมแล้วก็ดูกันจนจบเลยนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ damage มันแรงมากจริงๆครับปืนนี้สำหรับ พี วี อี นะ อย่าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ